จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้น นะครับตัวนี้เป็นไฟฉาย JAXMAN E2L นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเคยสั่งโมไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็อายุการใช้งานประมาณ3 ปีไปแล้วนะครับ เพิ่งจะกลับมาโม กลับมาซ่อมครั้งแรกนะครับคือ driver มันเสีย ก็คือเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับ อันนี้ลูกค้าเอาไว้ใช้งานก็คือ ไว้คัดปูนะครับคัดปูไข่นะ ถามว่าใช้งานยังไงเปิดไฟใส่กระดอง นะครับดูความโปร่งแสงของตัวไข่ของปูไข่นะครับปูทะเลปูดำ บางคนเรียกปูดำบางคนเรียกปูทะเลนะครับก็มาดูค่าความสว่างกัน นะตัวนี้ลูกค้าบอกไม่ต้องการโหมดเยอะเอาโหมดเดียวเลยแรงๆโอเคจัดให้ ครับ นี่ นะ อันนี้โหมดเดียวเลย ไม่มีโหมดกระพริบไม่มีอะไรทั้งนั้นอันนี้ก็จังหวะกระพริบนี่อันนี้คือตามนิ้วผมนั่นแหละ นะ โหมดเดียวเลยครับแรงๆนะ แป๊บเดียวร้อนแล้ว แต่มีตัวร้อนกว่านะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งโมขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเอาไปใช้งานเพิ่ม นะตอนนี้เป็น Convoy S2 Plus นะครับ นะ ตัวนี้เป็นหลอด XHP 50.2 นะครับ ค่าความสว่างสว่างกว่าตัวเก่าสว่างกว่ารุ่นเก่านะครับ ราคาถูกกว่า อันนี้ก็เป็นโหมดเดียวเหมือนกัน ทำ driver โหมดเดียวนะครับ ไม่มีโหมดอื่นเลยนะ ครับอันนี้เป็นสวิตช์ยางด้วย เผื่อโดนน้ำลงน้ำได้นะครับ นี่ โหมดเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเนี้ย ส่องเสร็จ รีบส่องรีบปิดนะครับอย่าเปิดค้างนะ ผมบอกเลยมันร้อนมากร้อนกว่าของเก่านะครับ ร้อนกว่าตัวเดิมนะครับ ร้อนกว่าตัวแจ็คแมนนะครับร้อนกว่าเยอะพอสมควร เวลาคัดปูดูส่องเสร็จปุ๊บ นะเปิดส่อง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 เสร็จปุ๊บปิด นะครับอย่าให้ไฟฉายมันร้อนมาก เพราะว่าเราต้องใช้งานตลอดเวลานะครับ ส่องเสร็จดูความหนาแน่นความโปร่งแสงปุ๊บก็ รีบปิดนะ พอแป๊บเดียวเนี่ยร้อนกว่าตัวนี้ ร้อนกว่าตัวเดิมเกือบเท่าตัว ผมบอกเลย ค่าความสว่างก็อย่างที่เห็นเนี่ย นี่นะ เราขอกล้องซูมก่อน นี่นะคอนวอย ดูความสว่าง อ่ะเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง ดูตัว JAXMAN เห็นไหม สว่างกันต่างกันครึ่งๆครับ โอเค ก็เดี๋ยว นาเอาวันไหนบอกแจ้งได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาแบตเตอรี่เอาถ่านเพิ่มบอกได้นะครับถ่านผมมีขาย เครื่องชาร์จก็มีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ